พี่น้องเอ๋ย เพิ่นยังว่าคำว่าบุญบุญนี่บ่มีขายตามตลาด มีเงินหลายเป็นหมื่นล้านไปขอซื้อเพิ่นบ่ขาย คำว่าบุญ ผู้ใดทำผู้นั้นได้มันบ่แม่นมรดก คันทำบุญเห็นสวรรค์บ่กินทานเห็นนรก ห่วงอบายไป เต็ม มีบุญหลายสิหนีพ้นวังพ้นของกรรมเก่า ยามชีวิตดับขันสิได้เห็นพุทธเจ้าอยู่เมืองฟ้าสง่างาม การสร้างโบสถ์สร้างศาลา มีบุญญาคาลำตามตลาดบ่มีขาย แล้วแต่ไผสิทำเอาบ่แม่นแนวขาย ค่ะ การทำบุญเพื่อเอาหน้าพาจิตใจบ่ใส่พอง การทำบุญทำทานบ่แม่นแนวเรียกร้องหลายหรือน้อยแล้วแต่ใจ น้อยหรือหลายก็ได้คันใจพองบริสุทธิ์ น้อยก็ย่อมือนำมันแข่งกันบ่มี ใด แล้วผู้มีหลายท่านหลาย ผู้บ่มีกระทานหน่อยได้คือกันบ่แตกต่าง การทำบุญทำทานเพิ่นบ่มีช่องว่างหลายหรือน้อยก็อย่าอาย น้อยหรือหลายก็ได้บ่ใช่ว่าธุรกิจ การทำบุญบ่แม่นเชิงพาณิชย์สิส่งขายคือสินค้า การทำบุญเอาหน้าพาจิตใจบ่ใส่พอง การทำบุญทำทานบ่แม่นแนวเรียกร้องหลายหรือน้อยแล้วแต่จะเอาก็หมองก็ท่านผู้ชม <laughs> พี่น้องเอ๋ย การทำบุญไปแล้วให้ย่อมือ เหนือกามอมทำจิตใจให้พร้อมกุศลสร้างสิลังเล ยามมี ชีวิตอยู่ อย่าลืมเด้อน้องอ้ายเอาใจ ใส่ทำกุศล อย่ากังวลน้ำสมบัติทรัพย์สินรายได้ เบิดความหมายยามตายแล้วเหลือผลบุญที่เฮาก่อสิได้เป็นเขา เป็นแสงเทียน นัว สว่างตา ยยามเมื่อ ฟ้าโอ้ย สู่สวรรค์ ยามเมื่อฟ้าโอ้ยสู่สวรรค์ เด้อคุณ ยายโอ้ยโอ้โอ้ โอ้ ว้ายละนะ มันก็สิรอดล่ำลัดไปได้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม <laughs> ซ้อมคอร์ดพี่น้องเฮาสิไปล่ำวัดมื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อ วัดปากน้ำเพิ่นมีครบรอบสิบห้าปีเฮา เพิ่นก็เชิญเฮาไปเฮาก็สิไปล่ำเฮาสิล่ำก่อนนี่พี่น้องก็มาล่ำลัดล่ำ หลงสูตรหลงกลมันสิมีอ่าแบบซ้ำกันนะพี่น้องเด้อ มันสิซ้ำกันหม้องว่าอ่า อิหยังการทำบุญทำทานบ่ เพิ่น การทำบุญทำทานเพิ่นบ่มีช่องว่างหลายหรือน้อยแล้วแต่ใจ การทำบุญทำทานเพิ่นบ่มีช่องว่างหลายหรือน้อยก็อย่าอายนี่แหละมันสิมีสองอันเนี่ยเฮาสิหลงเอ่อระหว่างก็อย่าอายแล้วแต่ใจเนี่ย เฮาก็เลยมาคิดเฮาสิคิดจั่งใดเฮาจั่งสิบ่หลงสนเนาะคันหลงสนอันหนึ่งมันสิไปเลยพี่น้องมันสิเพลินเพลินไปอีกช่วงหนึ่งอีกนะ นี่เพิ่นบ่มีช่องว่างหลายหรือน้อย เอ่อแล้วแต่ใจ แล้วแต่ใจนี่ สิเป็นคำแรกเฮาพยายาม เอาใส่ในหัวไว้ท่านผู้ชมว่าเอาแล้วแต่ใจเอาไว้ที่เอาเอาเอาไว้ ก็สิขึ้นก่อน การทำบุญทำทานเพิ่นบ่มีช่องว่างหลายหรือน้อยก็อย่าอายอันแรกเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> การทำบุญทำทานเพิ่นบ่มีช่องว่างหลายหรือน้อยแล้วแต่ใจ น้อยหรือหลายก็ได้บ่ใช่ว่าธุรกิจการทำบุญบ่แม่นเชิงพาณิชย์สิส่งขายคือสินค้า การทำบุญเพื่อเอาหน้าพาจิตใจบ่ใส่พอง การทำบุญทำทานนี่มันสิลงสนนะพี่น้องเด้อมันก็สิไปหม่องเก่าอีกเอ้ยจังได๋ท่านผู้ชมเฮาสิได้เขียนใส่กระดาษได้เนี่ย <laughs> ซ้อมคอท่านผู้ชม เฮาเขียนใส่กระดาษละครั้งหนึ่งบ่ฮู้ว่าเอาไปทิ่มไว้ไส หลงสนมันยาวเนาะ ลำยาวมันจะเป็น หลงสนหลงวักหลายตอนนะ เพราะตอนเราจำเขียนแล้วหรอว่าไม่จำว่าได้ซ้อมโดนเนาะมันก็เลยเป็นแบบ โอเคเข้ามาบอกเรื่องงานท่านผู้ชมเนี่ย เรางานมาทำที่บ้านนะท่านผู้ชมงานเยอะเยอะ ชุดนี้ ถ้าเป็นบริษัทนี้นะคะท่านผู้ชมเนี่ยบริษัทนี้นะ ผัวก็จะเป็นผัวใหญ่เออตาก็จะเป็นผัวใหญ่เลยนะ มันจะมีสามสันเลยพี่น้องเขาก็คิดแบบว่า อุ๊บ อ่ะ สามสันท่านผู้ชมเนี่ยกว้างด้วย เขาเอาสั้นละสามสิบเหรียญนะพี่น้องเด้อ เอ่อตัดใช่เอ่อ สุดนี่ก็สิประมาณเก้าสิบเหรียญพี่น้อง เก้าสิบเหรียญนี่สปกติมองนี่ไล่เขาเอาคืนเขาก็สิคิดสามสิบ ถ้าเขาชาติเขาคิดเก้าสิบไปแล้วเขาสิเอาในแค่ยี่สิบห้านะพี่น้อง อัน เอามองคางเขาหน่อยๆเนี่ยเขาก็สิคิดสี่สิบเลยพี่น้องสุดนี่ก็หลายบาทอยู่ แพงก็ซื้อสุดนะพี่น้องเด้อ เพราะว่ากับมันบ่พอดีมันก็ใส่บ่ได้เนาะคือว่าแล้วว่า เราก็จะเอามาทำบ้านทุกวันนั่นแหละเพราะว่า ตอนกลางคืนเราก็ทำถึงเที่ยงคืน เราก็ตื่นหกโมงเขาก็มาเฮ็ดอีกแล้วพี่น้องเด้อ เราตื่นหกโมงก็ได้ อย่างน้อยก็สองชุดเนาะ ยังมาเศร้าอ่ะ ยังมาแรงอีก จังสิท่านนะผู้ชมก็สั่นบ่ท่าน บ่ไหลแหลก <laughs> ก็สั่นบ่บ่ท่านกินบ่ได้หลายก็หมายถึงบ่ท่านกินนะพี่น้องเด้อ เนี่ย หายใจออกก็เฮ็ดงานเหรอเว้ย หายใจเข้าก็เฮ็ดงานหายใจออกก็เฮ็ดงานประมาณนั้นพี่น้องเพลงใหม่นะพี่น้องเด้อ <laughs> เฮ้ยเอาสิซ้อมคอพี่น้อง อันนี้ละพ่อแม่เอ้ย เอาที่สบายใจ อวยพรให้พี่น้องพ่อและแม่มีสุขก่อนนี้ลำไรอยู่ อันโลกาความทุกข์อย่าสู่มีมา ไกล ขอไว้ตายยายให้แนวใดท่านคิดว่า แนวใดท่านปรารถนาขอให้สมมาตรมุ่งอย่ามี สาดอกอยู่ นำ อยากมีนาและบ้านเฮือนใหญ่หลังสูง ให้พ่อลุงสมหวังอย่าโดนนานสา มีรถลาคันโกทันสมัยขับขี่ ให้ถือลอตเตอรี่มีมั่งมานั่งคง ให้รวยอย่างถือตองสมปรารถนานึก ให้มีตึกงามงามส่วนสูงหลายสัน อยากมีอย่างเดียวนั้นให้มาเจ้าไว้ไว้ เจ้าเลี้ยงเป็ด เจ้าเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูมาอังเราเต็มแท้สู่ฟาร์ม เลี้ยงสัตว์บกและน้ำทำเกษตรแนวใด ปลูกให้ปอหรือมันให้ยางหรืออ้อย ผู้มีนาขายเขาปุ๋ยยาแพงขึ้นค่า เฮ็ดสวนยางพารา บักทั่วข้างแต่งต่อให้หน่วยงาม ปลูกบักอือปลูกบักน้ำปลูกผักกาดกระเทียมหอม เฮ็ดอีหยังให้มันงามเปิดปันให้มันโก ยามจะมีหลานน้อยผมเพียรให้เฮียนเก่ง สอบเสียงหยังก็ให้ได้แถวหน้าว่าผู้นำ อย่าเป็นเด็กขี้ดื้อคือลูกเทวดา เจียนออกหน่อยหนึ่งพี่น้อง ใหญ่เป็นหมู ใหญ่เป็นหมาอย่าลวงอันธพาลดื้อ ยามแม่หาใครซื้อกำไรหล่นอังเด้อแม่เด้อ นั่งนับเงินร้อยล้านจนเต็มบ้าน ว่าอังโอ้ ย โอ้ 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 นะ เป็นลำสังวาสร้อยเอ็ดนะพี่น้อง เพราะว่าเขาเป็นคนร้อยเอ็ด เขาก็เขาไปฟังกับเจ้าร้องขนาดเขาไปฟังแล้วเขาก็ยังอ่าเอาสำเนียงบ่ได้เยอะลำอ่าบนบ่มีขาย พี่น้องเอ๋ยเพิ่นยังว่าคำว่าบุญบุญนี่บ่มีขายตามตลาดมีเงินหลายเป็นหมื่นล้านไปขอซื้อเพิ่นบ่ขายก็เจ้าสิใส่วักเดียวยาวๆไปเลยเฮาหายใจบ่ทันท่านผู้ชม เฮาก็เลยเป็นลำสังวาสร้อยเอ็ดนะพี่น้องเด้อ เฮาสิเอาคำเขาเจ้าที่ว่าเฮาสิเอาทำนองทำนองเฮาจังซี่นะ เพราะว่าเฮาทำตามบ่ได้ท่านผู้ชม ทำบ่ได้ มันออกพวกกาฬสินธุ์สารคามมันก็สิมี โอ้ ใจยาว กาฬสินธุ์สารคามใจยาวซะเหลือเกินนะ ร้อยเอ็ดใจสั่นเลยนะใจปาดซิ่ว โอ้ยหมอลำบ่มีคู่มีคันมันก็พอประสำเนียงพี่น้องครับ แสดงกาบดากซื่อๆดอก โอ้ยภาษาสำเนียงก็อยากมาโซ่ประมาณนั้นนะ เสียงบ่กระกระซ่าดอกแต่มาเจ้า โอเคพี่น้องเราก็สิได้เวลาออกบ้านนะพี่น้องเด้อ สิไปซ้อมหัดร้องเพลงกัน หาเดี๋ยวเพิ่นให้ขึ้นเวทีเหมือนกันนะ ไปลำอวยพรให้ผู้เฒ่า ลำนี่นะบุญบ่มีขาย น้อยหรือหลายก็ได้คันใจพองบริสุทธิ์ หน่อยก็ยอมือนำมันแข่งกัน บ่มี ได้ ก็จะไปมันสิไปยาวกว่านั้นเฮาเฮาหายใจบ่ยาวปานนั้น โอเคท่านผู้ชมได้ข้างหนึ่งมื้ออื่นสิมาเฮ็ดใหม่บ่นี่แม่นบ่ท่านผู้ชม บ่บ่มันบ่แม่น เดี๋ยวมื้ออื่นมันสิลงสูตรว่าเฮากินเข้าไปหลายปานใด เพราะว่าเฮา อันนี้แล้วเฮ็ดบ่หยังเห็นบ่ เนี่ย ยี่สิบห้าเหรียญพี่น้องนี่แก้วเท่านี้ บ่ถึงเอ่อ สิบห้านาทีดอกนี่นี่คันเฮ็ดดีๆนี่ คันบ่ค่าลองได้นี่ <laughs> เพราะว่าปากเราจะเป็นคนปากไวกว่ามือพี่น้องนะปากเนี่ยไวกว่ามือ <laughs> ประสาทสัมผัสพี่น้อง คันปากเว้าแวะแวะแวะเห็นบ่มือมันบ่ไปเห็นบ่ สังเกตบ่ยาก ปากปากไว ปากไว มือสา เพราะว่าถ้าเราเอ่อ ลูกค้ามาถามเขาว่า เจ้าว่าเปิดเพลงบ่มาเวลาเจ้าร้องเงินฟังเพลงบ่ยามเจ้าเฮ็ดงานบ่นะ บ่ เปิดเพลงเราประสาทมันบ่ไป มันไปใจมันไปอยู่นำเพลงมัน มือมันก็สิซ่าว่าซั่นเนาะ <laughs> อีหลีซั่นลูกค้าอีหลีติบ่เอาอย่า ให้เบิ่งหนังเบิ่งละครฟังละครได้อยู่ติให้ไปเบิ่งฟังเพลงเพราะว่าเอ่อ ละครมันก็เปิดถิ่มๆไปเนาะเบิ่งแน่บ่เบิ่งแน่แม่นบ่ เพลงนี่ก็เวลาเปิดกันแล้วมันมันสิม่วนในเสียงเพลงเสียงพิณเสียงแคนเนี่ย ใจมันก็สิล่องลอยไปแล้วท่านผู้ชมบัดนี้โอ๊ยตกไกลเลยล่ะเฮา <laughs> หายไปมาเนี่ย ช่วงเช้าก็จะเป็นช่างหล่อหน่อยนึงนะ สาวๆเพื่อจะไปวัดในมื้ออื่นน่ะวันอาทิตย์นะท่านผู้ชม มื้ออื่นพะนะวิดีโออย่างเงี้ยเราจะได้โพสต์ได้ป่ะ บางครั้งก็ได้โพสต์หลังจากไปวัดแล้วพี่น้องเด้อ <laughs> เอ้ยยากไร ยากคือตายเห็นท่านผู้ชม สมัยนี้เราเฮาสิรู้สึกว่าเฮามี ความรักแล้วล่ะรักหยังบ่เนี่ย รักโซฟาท่านผู้ชม เดี๋ยวต้นเดี๋ยวต้นอ่าเดี๋ยวเบิ่งน่ะอยากไปนอน อยากไปนอนผู้ชม นอนบ่ได้จ้ะผู้ชมช่วงนั้นหลายๆนี่นอนบ่ได้ที่โซฟานี่นอนบ่ได้ นอนแล้วบ่มีความทุกข์ความยากหยังบาดนี่เอ้ยความความง่วงนอนก็สิใหญ่ใหญ่กว่าสิ่งอื่นใดเด้อพี่น้องเด้อ สังเกตเบิ่งเจ้าของนี่ หมอลำสิดีปานใดคณะใหญ่ปานใดก็บ่ได้ไปคันข้อยได้นอนหลับเนี่ยคันข้อยได้นอนแล้ว ก็บ่สนใจเลย เพราะว่าตีคลอว่าเอ้ยไปเอาสร้างไปเอาสร้างไปเอามาว่าซั่นก็บ่ได้ทันนำเพิ่นหรอกข้อยบ่เอา เพราะว่าเราเป็นคนนอน นอนแบบ อร็ดอร่อยนะนอนแซ่บนอนนัวประมาณเนี้ย มันก็บ่จกข้างในว่ะ โอ้ย คุณอีปึกเอ้ยเนี่ย จกออกมาข้างในอย่างนี้นะท่านผู้ชมนะ ก็ กลับด้านออกมาเนี่ย ปุ๊บเห็นไหม เอ้าเอ้า ดึงออกมาแล้วก็ปีนมันออกมานะท่านผู้ชมนะ ปีนก็หมายถึงกลับนะคะท่านผู้ชม นะ โอ้อยู่ว่าวิดีโอนี่อัน มันสินอนพอเราใส่ iPad iPad เฮาบ่ โพด ไป วิดีโอมันนอน จำได้ว่า หลานมาเตะล้มครั้งหนึ่งเฮ็ดจั่งใดท่านผู้ชม เสียดายอยู่เดะเนาะเจ้าว่า ใหญ่เกินไปถ้าเข็มมันใหญ่เกินไปเราก็เจียนออกนะท่านผู้ชมนะ เราจะยังไม่เข้าหรอกเพราะว่าเราจะ กลัวไม่ทัน มันก็สิมีเอ่อ เข็มเอ่อห้อยเข็มเลยพี่น้องว่าเป็นอย่างเขาคือบอกว่ามันจะมีรอยเข็มอยู่นะคะท่านผู้ชมเราก็ไปตามรอยเข็มมัน เราก็จำไว้ด้วยว่าเรา ก่อนที่เราจะอันพินอ่าเอาเข็มออกนะมันกี่นิ้วนะคะท่านผู้ชมนะจะได้รู้ จะได้ความจำไม่ลืมโอเคเหรอ ดึงออกมาแล้วก็เย็บนะคะท่านผู้ชมง่ายๆบางคนก็ทำไม่เป็นก็จะไปนั่งสอยปิดรูอย่างนั้นโอ้ยเสียเวลาท่านผู้ชมเสียเวลา เนี่ย ถ้ามันมีไม่ไม่มีรูก็ว่าไปอย่างนึงไปเสียเวลามัน เนี่ย แล้วมันก็สวยกว่ากันด้วยเนี่ย เห็นไหมถ้าเราเข้า ไหล่หลังไหล่หน้าพอดีกันมันก็จะเข้าเป๊ะเลยพี่น้องนะ มันจะไม่ย่นหน้าย่นหลัง ยี่สิบเหรียญพี่น้องกินกล่องโอ้ยไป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  เดี๋ยวเดี๋ยว ว่ามีรถไฟหรอกว่า แต่ไฟแดง มันก็ได้จะได้สวย ดีกว่าเราไปไอ้นั่น เอากลับออกมาดูสิ ปีนออกมาดูสิท่านผู้ชมมันไง เอาคนละทาง กินจะได้อีกขึ้นหน่อยเนี่ยว่าขับมันเลย เวลาเราเทคอีอย่างนี้รักแร้มันจะแคบไปหน่อยเวลาเราเข้าเข้าตรงนี้เข้าข้างแล้วเราก็ กว้านรักแร้ให้มันลงต่ำอีกหน่อยสักครึ่งนิ้วท่านผู้ชมจะได้ไม่คับขี้แร้ โอเคท่านผู้ชม เราห้อยไว้ก่อน แล้วพรุ่งนี้เราค่อยมาทำพรุ่งนี้ก็จะเป็นช่วงเย็นนั่นแหละเพราะว่าเราจะไปวัด ไปวัดก็สิว่าอยู่จนจบหรอกพี่น้องสิลอยมา เพราะว่าห้องมีภาระหน้าที่เนาะ โอเคท่านผู้ชม ถ่ายรูปจักหน่อยกันนะ เอาแว่นออก วิธีถ่ายรูปนะคะท่านผู้ชมนะ โอ้ยกันสาดหลุดลง ดึงขึ้นจักหน่อยกันนะ โอเคเตรียมพ้อกันคลิปหน้าบ๊ายบายปุนปุน